คุณหนูครับคุณหนูเคยเล่ากับ The Shock ไหม
อ๋อไม่เคยค่ะครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
ไม่ตื่นเต้นนะ
อืมนิดนึงค่ะ
นิดนึงนะงั้นเดี๋ยวเราคุยอะไรเพลินๆไปก่อนก็ได้มั้งเนาะคุณหนูอยู่ที่ไหนฮะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
ฟังอยู่ที่ไหน
อยู่ ภาคเหนือ อยู่จังหวัดหนึ่งทาง ภาคเหนือดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าระบุจังหวัดแล้วเดี๋ยว จะรู้ทันที
อ๋อได้ นะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ย มันก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหนูเองเมื่อ9ปีที่แล้วถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อผมเห็นรายละเอียดแล้วเพราะถ้าพูดเขาจะรู้ทันทีว่ามันคือตรงไหนพิกัดไหน
ใช่
นะฮะโอเค
ค่ะ
อยากฟังแล้วคุณหนูมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ เล่าย้อนไปเมื่อ9 ปีคือตัวหนูเนี่ยกับน้องชายเรียนจบ แล้วมาทำกิจการต่อจากคุณพ่อ
ครับ
เป็นกิจการรถมือสองเนาะ
อ๋อ ฮะฮะ
แล้วทีนี้ก็คือ ทำอยู่สองคนพี่น้อง แล้วมีอยู่วันนึง มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาขับรถมา เขาก็ เดินเข้ามาบอกว่าเออ เนี่ยผมจะขายรถคันนี้
ฮะ
แล้วก็ พี่จะขายเท่าไหร่ เราก็ถาม แบบเหมือนกับประมาณแย่ๆเหมือนชั้นเชิงของคนซื้อขายอะเนาะพี่เนาะ
อ่าอ่า ฮะ
เขาก็ถามว่าถ้าผมขาย270,000อ่ะพี่ซื้อได้ไหม
อ่า
เราก็เฮ้ยนี่มันรถปีเดียวเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่ บางทีขอโทษนะคะบางทีจะมีคำไม่สุภาพนิดนึงแต่ว่า
อ่าได้ฮะ
ตัวอดีตแบบเฮ้ยแล้วเราก็เลยบอกน้องชายบอกว่าเฮ้ยมึงไปตามช่างมา แล้วช่างเนี่ยตัวชงเรื่องอะชื่อตามั่ง
ฮะ
ตามั่งก็มาดูรถมาอะไร เป็นแกก็เป็นผู้เชี่ยวชาญคนนึงอะค่ะ
ฮะ
แกก็ดูเสร็จแกก็บอกว่า ซื้อได้ครับเจ๊เขาก็บอกอย่างนี้ซื้อได้ครับราคานี้
ฮะ
หนูก็โอเค พี่จะรับเป็นเงินสดหรืออะไรยังไงก็ตกลงทำสัญญาซื้อขายเรียบร้อย
ฮะ
พี่เขาก็ไป กลับไปหนูก็ เออ ลุงมั่งเอารถไปล้าง
อ่า
แล้วก็เตรียมจอดขายเพราะรถใหม่
ฮะ
เราก็เนาะอะไรเงี้ยหนูก็ไปจอดขาย เข้ามาขายช่วง10 โมงประมาณบ่าย 3รถขายได้แล้ว
โอ้ ฮะ
เพราะรถมันสวยจริงๆค่ะพี่
ฮะ
แล้วทีเนี้ยจากที่ว่า ขายได้แล้วอ่ะคืนนั้น มันไม่ได้เกิดกับหนูไง ตอนแรกอ่ะ
ฮะ
อันนี้เล่า location นิดนึงคือ เต็นท์รถมือสองอ่ะพี่แต่ของหนูอ่ะ
ฮะ
คุณพ่อเขาจะทำเนื้อที่ประมาณ2 ไร่
ฮะ
2 ไร่เนี่ยแล้วจะทำบ้านให้หนูกับน้องชายอยู่ข้างใน
ฮะ
และข้างหน้าก็จะปิดประตูทึบแล้วจะมีประตูไฟฟ้าให้บานหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็อยู่คนละห้องกับน้องชาย แล้วก็ รถคันที่ขายได้ทุกคันเนี่ยจะถอยมาจอดตรงหน้าห้องนอนหนู
เอามาจอดไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยเหรอฮะหลังเต็นท์ฮะฮะ
ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะมาจอดแต่มันจะอยู่ตรงหน้าห้องนอนหนูพอดี
ฮะ
แล้วก็จะเอา ป้ายติดไว้ว่า ขายแล้ว
ฮะ
แล้วก็หนูก็ไม่อะไรก็ใช้ชีวิตปกติตื่นเช้ามาสักประมาณ 7 โมงเช้าตามั่ง แกจะออก สไตล์ช่างนะคะจะขี้เมานิดนึง
ฮะ
มันก็จะมาแต่เช้ามาเปิดประตู ร้านมาเอารถออกมาจอดมาปัดรถเช็ดรถของแก
ครับ
แล้วหนูก็อาบน้ำแต่งตัวไป แกก็มานั่งบอก เจ๊ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง บอกอะไรอ่ะ ก็ดูว่าแกแบบชอบแหย่อะไรอย่างนี้บอกเนี่ยเมื่อคืนนะผมฝันว่าเนี่ยไอ้คัน26คือแกจะเรียกทะเบียนรถ
ฮะ
คัน26เนี่ย มีผู้ชายตัวดำๆอ่ะ เขานั่งอยู่ในรถแล้วเขาแบบเหมือนเขาร้องไห้ บอก
เออ
หนูก็เลยแบบโอ๊ยตำมั่งแกกินเหล้าเยอะหนูก็เลยแซวอย่างนี้บอกพวกผมก็ฝันไปทั่วเนาะแกก็พูดอย่างนี้
ฮะ
หนูก็แล้วก็ทำงานปกติไปผ่านไปวันนึง แล้วคืนที่สองเนี่ยก็ เหมือนเดิมตื่นเช้ามาของวันที่สองตำมั่งก็มาบอกอีก
ฮะ
บอกว่าเจ๊ ผมฝันว่าผมเอาคัน26อ่ะออกมาล้าง
ฮะ
แล้วผมกำลังล้างอยู่อ่ะมีผู้ชายตัวอ้วนๆดำๆอ่ะ ไปยืนอยู่บนหลังกระบะรถแล้วก็ขยบแบบกระทืบเท้าแล้วร้องไห้แบบเหมือนเด็กน้อยที่แบบ
ฮะ
กระแทกตูดลงแล้วก็แบบพี่นึกภาพออกไหมคะแบบ
จะเอาจะเอาจะเอา
ร้องไห้งงแงอ่ะใช่ใช่ใช่
อา อาอาอา
เอาคืนบ้างเอาคืนผมเอาไปคืนผมเอาไปเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้
เออ
แกก็ขายแล้ว <laughs> ด้วยความตะมั่งแกก็บอกว่าแกตะโกนบอกโอ้ยมันขายไปแล้วพูดอย่างนี้ในฝันนะแกบอกอะนะ
ฮะ ฮะ
หนูก็ขำบอกตะมั่งแกกินเหล้ากี่ขวดก็เลยอย่างนี้แกบอกว่าผมก็กินวันละขวดทุกวันแหละอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
หนูก็ไม่ได้ใส่ใจแต่วันที่สามเนี่ย คือมันไม่ได้โดนแค่ตะมั่งคนเดียว วันที่สามเนี่ย มีพี่เซลล์อีกคนนึงชื่อพี่ลีแกเป็นเซลล์ที่ร้าน
อืม ฮะ ฮะ
ตามั่งกับพี่ลีมาแต่เช้าเลยปกติพี่ลีก็จะมา8 โมงแต่วันนั้นพี่ลีมา7
ฮะ
โมงเช้ามานั่งกันอยู่สองคนสโลสเล หนูก็ถาม เฮ้ยทำไมวันนี้มาแต่เช้าอ่ะ บอกเจ๊ ผมฝันอะ ฝันอะไร เนี่ยฝันว่าไอ้26เนี่ย
ฮะ
มีผู้ชายตัวดำๆอ่ะมันนั่งอยู่ในรถ อ๋อแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เอาหัวโขกเพดานไอ้โขกคอนโซลรถ
โอ้ โอ้
อ๋อหนูก็บอกว่า แกหนูก็เลยหันไปบ่นตามั่งตามั่งแกเล่าให้พี่ลีฟังมากพี่ลีเก็บไปฝันเนี่ย
เออ
ตามั่งบอกผมก็ฝันเหมือนเดิมว่าผมเอารถไปล้างแล้วเขาก็นั่งชักดิ้นชักงอเหมือนเดิม
เออเออ
หนูก็เลยหัวเราะแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะหนูเราคนรุ่นใหม่เราก็ไม่เชื่อเรื่องนี้
ฮะ คุณหนู
ก็ทำงานปกติ
ใน3วันเนี้ยที่เขาฝันกันเนี่ยไอ้เจ้าคัน26เนี่ยไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วถูกไหม
ยังค่ะยังเขายังไม่ได้เลิกออกใช่รถอะจอดอยู่หน้าห้องหนูเหมือนเดิม
ยังนะ อ๋อโอเค ยังไม่ได้เลิกออกรถแต่ว่าจองทำสัญญาอะไรเสร็จหมดแล้ว
ใช่
อา
ลูกค้าเขาแบบ กำลังอยู่ในระหว่างจัดไฟแนนซ์อยู่ยังไม่อนุมัติ
อาๆ
ค่ะ แล้ว ไอ้วันที่3เนี่ยแล้วตกคืนวันนั้นน่ะ น้องชายหนู นางไปนอนเฝ้าบ้าน บ้านก็จะอยู่ถัดจาก เต็นท์เนี่ยไปประมาณ500 เมตร
ครับ
ค่ะเพราะว่าแม่กับเตี่ยไม่อยู่ น้องก็เลยไปนอนเฝ้าบ้านเพราะว่าที่บ้านหนูเลี้ยงหมาเยอะ
ฮะ
แล้วหนูก็เอาไอ้หมาตัวนี้คู่ใจหนูมานอนด้วย มันจะอยู่กับหนูตัวนึงไอ้ตัวนี้ก็เพิ่งจะขวบนึง
ฮะ ฮะ
ก็หมาปอมจะแสนรู้หน่อย ก็วันนั้นหนูก็ไปธุระข้างนอกกลับมาประมาณ 2-3 ทุ่มค่ะ
ฮะ
ประมาณ 2-3 ทุ่มกลับเข้ามา แล้วหนูก็เปิดประตูเข้าห้องปกติก็เดินผ่านรถคันนี้นะ
ฮะ
เดินเฉยๆหนูก็เอามือลูบรถ ลูบจะบอกโอ๊ยเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่กับ พ่อแม่ใหม่แล้วเนาะ
อา
เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะพี่เพราะว่า
ครับ
เรื่องของเรื่องคือเมื่อช่วง เย็นๆน่ะ ไฟแนนซ์โทรมาบอกว่าคันนี้อนุมัติแล้วนะ
อา
พรุ่งนี้โทรบอกลูกค้ามารับรถได้เลย
อา
หนูก็แค่พูดเล่นๆหนูก็เข้าห้องไป สักพักนึงหนูก็อาบน้ำแต่งตัวนอนดูทีวีไปไอหมาหนูเนี่ย ตะกุยประตู
อา
ตะกุยจะออกหนูบอกทำไมปวดฉี่เหรอลูกทำไมไม่ไปฉี่ในถาดมันก็ ตะกุยตะกุยตะกุยใหญ่เลย
อืม
หนูก็ สงสัยอยากออกไปข้างนอกเปิดประตูหนูก็เปิด พี่พอนึกภาพออกไหมว่า เป็นรถอะเวลากลางคืนอะเขาก็จะเปิดไฟสลับดวงไว้
ครับ
จะมีมุมมืดมั่งมุมสว่างมั่ง
อา
แล้วรถในนั้น40 กว่าคัน
เออ
มันก็ แล้วเราเป็นคนคนเดียวอยู่ในนั้นมันก็จะรู้สึกโหลงเหลงหน่อย
วังเวงหน่อยนะ
ใช่
เออ
แต่เมื่อก่อนหนูไม่เคยรู้สึกแต่วันนั้นมันรู้สึกหนาวหนาวเย็นเย็นแบบบอกไม่ถูกอะ
ครับ
แล้วก็ หน้าร้อนทำไมหนาววะหนูก็คิดอย่างนี้แล้วสักพักไอ้ลูกหมาหนูเนี่ย
เออ
มันวิ่งไปตรงไปรถคันนั้นอะ
26
แล้วมันก็ไปหอนหอนแบบ
โอ้
หมาหนูไม่เคยหอนมาก่อน
ครับ
หนูบอก หนูก็อ่ะ ไอ้จิหอนทำไม
เออ
สงสัยอยากมีแฟนหนูก็เลยพูดอย่างนี้
ครับ
ก็ไม่นี่ก็เรียกมันก็ไม่ยอมเข้าแล้วสักพักนึงมันเหมือนวิ่งไล่ขับใครอ่ะ พี่นึกภาพออกไหม
อาๆ นึกออก
เวลาหมาห่วงที่อ่ะ
ครับ
หรือบอกใครจะมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
วิ่งแบบจะกัดอ่ะ
ครับ
จะกัดจะกัดหนูบอกเป็นไรเห็นหนูเหรอเราก็เข้าใจว่าหนูเข้าไปที่รถ
ครับ
หนูก็แต่หนูไม่กล้าเดินเข้าไปหนูก็ไปยืนแอบแบบไปยืนห่างๆมองแล้วเรียก กลับมากลับมาไปเข้าห้องเริ่มรู้สึกไม่ดีตรงที่มันทั้งเห่าสลับหอนเห่าส้ลับหอน
ครับ โอ อืม
อ๋อแล้วคือประเด็นคือ เหมือนรถมันจะโยกโยก
เฮ้ย เหรอ
หนูก็อุทานออกมาเชี่ย
เออๆ
แบบ แล้วแบบ หนูขนลุกไปทั้งตัวหนูก็ไม่รู้ว่ายังไงนะแล้วหมาหนูมันไม่หยุดเห่าไม่หยุดหอนแล้วไม่หยุดขู่ หนูก็เลย
เขาเห่าที่เดียวหรือเขาวนรอบเห่าจุดเดียวฟิกซ์เลย
เห่าตรง คนนั่งข้างคนขับอ่ะ
เหรอเออๆ
เขายืนอยู่ตรงนั้นอะแบบ
เออ
ขู่จะกัดจะกัดจะกัดอะไรอย่างเงี้ย
เออๆอืม
หนูก็หยิบโทรศัพท์ ทักไลน์ทักไออันนี้ไปเลย มึงอยู่บ้านใช่ไหมถามอันนี้โทษนะคะถามน้องชายมึงอยู่บ้านใช่ไหม
ครับครับ
น้องชายก็ตอบ มึงเปิดบ้านให้กูด่วนเลย แล้วหนูก็แบบไม่เปิดประตูห้องด้วยนะปล่อยให้แสงไฟจากห้องมันออกแอร์ไม่ปิดไม่อะไรสักอย่าง
เออ
หนูก็เรียกจิไป หนูก็เดินแบบเดินไม่หันหลังด้วย
ครับ
เดินแบบกึ่งวิ่งอ่ะ
ครับ
หนูก็เดิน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 ไป จนไปถึงบ้านน้องชายถามว่าอะไร อะไร
เออ
หนูก็แบบเล่าให้มันฟัง หนูเลยบอกว่า เดี๋ยวกูไปนอนห้องกูนะหนูก็พูดอย่างนี้บอกน้องชายบอกเฮ้ยไม่ไม่มึงนอนกับกูเลยนอนเถอะ
เออ เออ
น้องชายหนูอะมันเป็นแบบ คนตาขาวนิดนึงอะเนาะ
ครับ
นอนเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดไฟสองคนพี่น้องอะบ้าน ทั้งหลังเปิดไฟไว้เปิด ทีวีเปิดอะไรไว้
อาคุณหนู ก่อนหน้านั้นเนี่ย3วัน4วันที่ตามั่งมาเล่าเรื่องฝันเฝินเนี่ยน้องชายรู้เรื่องด้วยเปล่า
ค่ะ รู้เพราะว่าจะมานั่งกินกาแฟกันช่วงเช้ามานั่งอันนี้
รู้ใช่ไหม อ่า รู้ รู้เหมือนกันนะ
รู้
โอเคโอเค
แต่นางก็คิดเหมือนหนูว่าตามั่งขี้เมา
อืม
เพราะแกขี้เมาแล้วแกก็จะออกขี้โมนิดนึง
ฮะ
เราก็เลยว่าอ๋อไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็คราวนี้ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัว ไปทำงานสองคนพี่น้อง ก็มาถึง ก็ เดินเข้ามาตามั่งบอกเจ๊ครับมีคนมารอ หนูบอกใครอะอะไรเงี้ยก็เป็นรถ4 ประตูแล้วก็มีหลังคา พอนี้มาก็ มีหลวงพ่อเดินลงรถมา
ฮะ
ตึ๊ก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  หนูบอกนึกครั้งแรกนี้ในใจอ๋อหลวงพ่อมาดูรถ
ฮะ
ด้วยความแบบอันนี้นะอ๋อหลวงพ่อมาดูรถ
เลิกรับรถเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
หนูก็ ใช่หนูคิดอย่างนั้น
อา อา
แล้วสักพักก็พี่ผู้ชายคนที่เอารถมาขายเป็นคนขับ ลงมา
อา
ก็หนูก็ยกมือไหว้ตามธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แล้วก็น้องชายก็ให้ตาม่างเอาเก้าอี้มาให้หลวงพ่อนั่ง เขาก็ยังไม่ยอมพูดอะไรนะแล้วก็ ไอ้ที่พีคตรง ประตูข้างหลังเปิดลงมามีผู้หญิงอุ้มถือกรอบรูปเดินเข้ามาแล้วใส่ชุดดำ
เฮ้ย เออ
หนูก็หนูแบบชะงักแป๊บนึงนะ
ฮะ
หนูหันไปถามตามั่ง อะไรเนี่ย อะไรอ่ะหนูก็ถามอะไรอ่ะหนูถาม3 ครั้งตามั่งก็หน้าไม่ค่อยดีหน้าไม่ค่อยดีละ
ฮะ
หนูบอกว่าอะไรคะอะไรเงี้ยคือเรางง
ฮะ
พี่ผู้หญิงพรั่งพรูมาเลยแบบร้องไห้มาเลยบอกว่า เจ๊หนูมาขอซื้อรถคืนได้ไหม
โอ๊ย
บอกทำไมหนูอะตั้งแต่เอารถมาขายหนูกินไม่ได้นอนไม่ได้เลยบ้านหนูอะ บอกทำไมอะคะพี่ผู้ชายบอกว่า ผมไม่ได้บอกเจ๊ว่ารถอะเป็นของน้องชาย
ฮะ
เป็นของน้องชายแล้วน้องชายอะเจ้าของรถเนี่ย แต่ว่ารถอะเป็นชื่อของเมียเจ้าของรถอะทะเลาะกับเมีย
ฮะ
แล้วเอาปืนยิงหัวตัวเองตาย
โอ๊ ย
คนฝั่งคนนั่งข้างคนขับ
เออตรงที่หมาเห่าอะนะ
ยิงหัวทะลุในนั้นเลยใช่
โอ้
ยิงหัวทะลุตรงนั้นเลยคือนัดเดียวตาย
ฮะ
แล้วพี่คือพี่ชาลีกับตาม่าคือยืนหน้าซีด
ฮะ
เจ๊ คนในรูปเลย
โอ๊ย
เจ๊คนในรูปเลย
โอ้
หนูก็แบบ ก็สั่นๆนะหนูบอกหนูก็มองหน้าน้องชายแล้วเขาก็แบบทั้งอ้อนวอนทั้งนี้เขาบอกว่านอนไม่ได้เลยเจ๊ทั้งทุบประตูทั้งร้องไห้ทั้งสารพัด
อืม
หลวงพ่อก็แบบเหมือนหลวงพ่อมาขอบิณฑบาตได้ไหม หนูก็จริงๆรถคันนี้มันขายไปแล้วนะคะเนี่ยหนูก็นัดเจ้าของใหม่เขามาเอาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
อ๋อ แล้ว ทำยังไงดีผมให้ผมซื้อเท่าไหร่ผมซื้อคืนคนพี่ชายคนที่เขามาขายอ่ะ
ครับ
หนูก็แบบทั้งตกใจทั้งงงแล้ว ทำไงดีวะอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็เดี๋ยวหนูบอกหนูขอปรึกษากันแป๊บนึงนะคะ หนูก็ ให้น้องชายโทรหาทางไฟแนนซ์
ฮะ
ไฟแนนซ์บอกลูกค้าเขาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะอะไรเงี้ย ไฟแนนซ์ก็ ก็เดี๋ยวถ้างั้นถ้าเกิดเปลี่ยนคันอะก็ได้ถ้าเกิดราคาใกล้เคียงแล้วลูกค้าใหม่เขาโอเค
ฮะ
ต้องไปเคลียร์กับลูกค้าคนใหม่ก่อนเพราะเขาเป็นคนซื้อใหม่ไปแล้ว
ฮะ ฮะใช่
หนูก็อธิบายให้ลูกค้าใหม่เราก็ต้องยอมเล่าความจริงอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ลูกค้าใหม่เขาก็เนี่ยก็เห็นใจก็โอเค หนูก็เลยบอกโอเคหนูก็ขายคืนนะอะไรอย่างเงี้ยขายคืนให้พี่เขาไป
ฮะ
แล้วคือแบบ พี่เซลกับตะมั่งเนี่ย
อา
บอก คนนี้เลยเจ๊
โอ
คน้นี้เลยคนที่มาเข้าฝันผมทุกครั้งนี่แหละคนนี้แหละอะไร
ฮะ ฮะ
หนูบอก หนูพูดอะไรไม่ออกเลยนะบอก
ครับ
อืม อืม
เพราะว่าคุณหนูก็เจอไงคืนสุดท้ายเมื่อคืนนี้คุณหนูเจอแต่ไม่เห็นตัว
ใช่
แต่รู้ว่ารถ
ไม่เห็นเราเห็น
มันขย่ม
ใช่ แต่ด้วยความที่ว่าในความคิดหนูตอนแรกอะเราพยายามหลอกตัวเองว่า
ไม่มีไม่มี
อาจจะ อย่างนั้นนี่ใช่เพราะว่าเราก็อยู่กับ อย่างเงี้ยมานานมากตั้งแต่เด็กเล็กๆเราไม่เคยเจอ
ฮะ
ใช่แล้วหนูก็เลยแบบโอ้ยเนาะ ก็แบบ
อืม คุณหนู
มันก็พูดไม่ออกอะทั้งสงสารทั้งเห็นใจ
เชื่อไหม คือ นิมนต์พระมาขอบิณฑบาตรถคืนเลยนะคือเขาตั้งใจมากนะคุณหนูเนาะ คือเขา
ใช่
ภาพที่ ภรรยาเขาอะ พารูปหน้าศพมาด้วยนะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ พามาด้วยเนี่ย
ใช่
คือเขามายืนยันว่า เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ไม่ได้หลอกเราแล้วเขาอยากได้คืนจริงถึงขนาดพี่ชายเขาเนี่ยบอกว่าเท่าไหร่ก็ยอมซื้อเพราะ4
เขาไม่ได้หลอกเรา ใช่ค่ะ ใช่
วัน 5 วันที่ผ่านมาภาพที่ตามั่งเห็นกับภาพที่ครอบครัวเขาเห็นน่ะ ผมว่าน่าจะเป็นภาพเดียวกันไปกระจองงองแงวิญญาณกระจองงองแงไปเอาซื้อรถคืนมาไปเอารถคืนมา พอมาฝั่ง
ใช่ค่ะใช่เขาก็เล่าแบบนี้ใช่
อืม พอมาฝั่งนี้ก็บอกว่าเอารถผมคืนเอารถผมคืนอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะรถมัน่
ใช
เพราะวิญญาณเขาก็คงรับรู้ว่ารถมันถูกขายแล้วไงพอตกบ่ายเท่านั้นเอง
น่าจะไปสะกิดตรงที่หนูไปลูบรถแล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะพูดอย่างเงี้ย่
ใช แล้ว
หนูก็คิด
คุณหนูก็เลยเจอ คืนนั้นเลยแต่คือทางออกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีแล้วล่ะนะพอป่าว่าอย่างนั้นคุณหนูเพราะว่าไม่งั้นเจ้าของใหม่เนี่ย เขาก็จะต้องไปขายต่อ ผมว่าเขาเจอแน่ๆล่ะ
ใช่ค่ะใช่
นะเพราะว่าความเชื่อของเราเนี่ย คนที่ฆ่าตัวตายเขาก็จะติดอยู่ที่ตรงนั้น แล้วเขาก็จะทำอย่างนั้นซ้ำๆซ้ำๆแล้วลองคิดดูสิถ้าวันหนึ่งเจ้าของใหม่เอาไปอ่ะ
อื ม
ตื่นมา
เราอะจะเสีย
คือเราก็ไม่รู้ไง
เราจะเสียด้วยใช่ค่ะใช่
เราก็ไม่รู้ไงแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่ ใช้ปืน ยิงขมับตัวเองเจ้าของใหม่เห็นอย่างเงี้ยโอ้โหจะรู้สึกยังไงอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
ตายเลย
ค่ะใช่
เพราะเขา คือพูดง่ายๆเขา ฆ่าตัวตายในรถคือรถมันไม่มีตำหนิไง จะตำหนิตรงไหนอ่ะรถไม่ใช่ชนหนักอ่ะ
ก็ เขายอมรับแค่เขาไปเปลี่ยนเบาะมาเฉยๆเพราะว่าเลือดมันอาบลงไปแค่เบาะอย่างเงี้ยเราเอารถไปล้างซะเอี่ยมเลย
เออ
ดูไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะ
อานะ <sighs> แต่ว่าสุดท้ายขายคืนเขา270,000เปล่าอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่แต่ มีค่าเสียเวลา5,000 บาท
อ๋อก็โอเคอะฮะค่าล้างค่าทำความสะอาดค่าเปลี่ยนสัญญาอะไรก็ว่าไป
ใช่เขา มันเป็นค่ายกเลิกสัญญาของเขา
อา อาก็โอเค
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ใช่
คุณหนูหลังจากที่ครอบครัวเขาเอารถคันนี้กลับไปเขากลับมาพูดคุยอะไรให้ฟังไหม
อ๋อไม่มีอะค่ะ
ไม่มีนะ
มีแต่หนูเนี่ย พูดแค่ว่าเนี่ยหวยออกแน่ๆตะมั่ง
เออ
หนูพูดอย่างเงี้ย
26ออกไหม
26ตรงตรง
ออกเหรอ
ออก
โอ้ได้ส่วนต่างคืนว่างั้นเถอะ
ตรงตรง อันนี้พูดหยาบนิดนึงนะคะก่อนตอนที่วันที่เขา
ฮะ
ตอนช่วงเช้าก่อนหวยออกหนูบอกว่าโอ้ยใครไม่ซื้อเนี่ย ไม่ได้ละแต่ตัวเองอะไม่ซื้อ หนูไม่ได้ซื้อ
อา
แล้วตอนเย็นมาตามั่งบอกมีแต่หมากับเสาไฟฟ้าไม่ถูก
เออ <chuckles> คือ
<laughs> บอกตามั่งหนูด้วยนะเนี่ย
เออ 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 เออก็เฮกันทั้งหมดเลยว่างั้นเถอะ
ใช่แม่บงแม่บ้านถูกหวยกันหมดเลย
เออเพราะทุกคนถือว่ามีส่วนร่วมในการเจอเหตุการณ์ครั้งนี้หมดเลยอะคุณหนูถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ แต่ดูเหมือน วิญญาณของน้องเขาก็ไม่ได้เกรี้ยวกราดอะไรเนาะไม่ได้เกรี้ยวกราดก็มาแค่แบบออดอ้อนอ้อนวอนแล้วก็
เขา ใช่
แล้วอาจจะเสียใจด้วยที่ตัวเองยิงตัวตายอะนะป่าว่านะ ที่คิดสั้นน่ะเออ
น่าจะอย่างนั้นนะคะ
เออ แม่แต่ทุกวันนี้ เต็นท์คุณหนูก็ยังบริหารธุรกิจเต็นท์รถอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่อยู่กับน้องชายเหมือนเดิม
อ๋อ นะฮะอ่ะเผื่อ
ใช่
ว่างๆจะหารถมือสองสักคันหนึ่งจะได้ไปอุดหนุนเต็นท์คุณหนู
ได้ยินดีค่ะ
<chuckles> นะฮะ <chuckles> โอเคโอเคมีอะไรที่ผมยังสงสัยอีกไหมไม่น่าจะมีละนะฮะในเรื่องนี้สนุกสนุกสนุก
ค่ะ ค่ะ <laughs>
เล่าดีเลยเล่าครั้งแรกแท้ๆแต่อย่างว่ามันเป็นเรื่องที่คุณหนู ไปโดนมาเองอะนะ
โดนกับตัวค่ะใช่ค่ะ
เออ มันก็เลยค่อนข้างจะจำแม่นหน่อยแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ มันน่ากลัวไม่น้อยนะน่ากลัวไม่น้อยเลยนะยิ่งเรามาอยู่ในเหตุการณ์
เล่าทุกครั้งหนูก็จะขนลุกทุกครั้งเหมือนกัน
อืมนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับคุณหนูขา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ